ขอถามเพิ่มอีกค่ะ ระหว่างปรับครั้งที่1กับครั้งที่2จำเป็นต้องห่างกัน 1-2 ปีไหมคะ UOB สนใจอยากได้ 5% ผ่อนตรงยังไม่ถึง1ปีก็ปรับไปเหอะมันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวหรอก แต่ว่าตอนนี้ UOB มันดีสุดคือดอกเบี้ย 5% มันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวมันต้องดูหน้างานนะครับ ดูสถานการณ์นะครับ เรียกว่าต้องชิงไหวชิงพริบอะครับ คุณสิริผลสำรวจปีนี้คนไทยถึง 68% รู้สึกชีวิตแย่ลง การเงินก็แย่ของก็แพงประหยัดเท่าไหร่ก็ใช้ไม่พอสำรวจจากหน้าฟีด FB อ๋อครับผม วิกถ้าเจอตัวเป็นจะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับ คุณนาว่าธนาคารมีแจ้งตัดหนี้ศูนย์ให้ในกรณีติดต่อไม่ได้ด้วยหรือคะ แจ้งตัดหนี้ศูนย์ ทำไมล่ะครับเขามาแจ้งตัดหนี้ศูนย์เลยคือเขาตัดหนี้ศูนย์ไม่ตัดหนี้ศูนย์มันขึ้นอยู่กับเขาอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรานี่ครับ ก็ตัดหนี้ศูนย์ไปแล้วก็ดีสิครับ <laughs> ไม่ดีเหรอครับเขาตัดเราเป็นหนี้ศูนย์ก็ยิ่งดีสิครับ การปรับโครงสร้างหนี้เราต้องเป็นยอดหนี้กับแบงก์กี่บาทเหรอครับเอ้าก็กี่บาทก็เป็นได้คุณเป็นหนี้แบงก์กี่บาทคุณก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้นะครับกี่บาทก็ปรับได้งั้นนะครับยกเว้น 2-3 พันอะไรเงี้ย <laughs> คงปรับไม่ได้เพราะไม่รู้ใจเอาคุณจ่ายมาเดือนละ20 บาทอะไรเงี้ยไม่รู้อะมันน้อยเกินไปมันก็หาเงินไปจ่ายเขาเถอะ คุณคาโก้ทอยบอกว่าประเทศเรากลายเป็นจุดแข็งของอยู่กับท่องเที่ยวและอาหารเลยพวก specialist ก็โดนบริษัทฝรั่งได้ไป ครับประเทศไทยมันก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วนะมันไม่ควรจะเป็นอุตสาหกรรมมาตั้งนานแล้วThe Danger สวัสดีครับผมมีบ้านหนึ่งหลังซื้อเพื่ออยู่อาศัยเมื่อ7ปีก่อน ราคา 2.1 ล้านผ่อนไปเหลือประมาณ 500,000 ปัจจุบันดอกเบี้ย 0% สวัสดิการพนักงานธนาคารของแฟนผมเมื่อกลางปีก่อนผมขยับขยายขนาดบ้านหลังนี้เลยปล่อยเช่าเมื่อปลายปีก่อน 11,000 บาทเลยทำให้ผมรู้สึกว่าอยากซื้อบ้านมาปล่อยเช่าอีกเลยดูบ้านในหมู่บ้านเดียวกันราคาประมาณ 2-4 ล้านถ้าราคาบ้านไม่เกิน 2.5 ล้านเดี๋ยวต่อเขาไปก่อนทีเดียว ดอกเบี้ยสวัสดิการพนักงานจะอยู่ที่ 1% ซึ่งทำเลตรงนี้ค่อนข้างเข้ามาอยู่เกือบตลอดเวลาคนโอเคคุณไม่บอกผมว่าคุณผ่อนเดือนเท่าไหร่ <laughs> ผมก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าได้ดอกเบี้ยสวัสดิการพนักงาน 1% เนี่ยต้องถามว่าแฟนคุณได้สวัสดิการหลังที่2หลังที่3ด้วยเปล่า ถ้าได้สวัสดิการหลังที่2หลังที่3ด้วยเนี่ย ถามว่าดอกเบี้ยแค่ 1% เนี่ยคุ้มค่าไหมคุ้มค่ามากอันดับแรกก่อนนะฟังดีนะ ถ้าแฟนคุณเนี่ยได้สวัสดิการกู้หลังที่2หลังที่3ด้วยที่ 1% น่ะ คุ้มค่าอยู่แล้วเพราะคุณเอาไปปล่อยเช่าต่อให้ได้ค่าเช่า ไม่เท่าค่าผ่อนก็ถือว่าคุ้มเพราะถือว่าชนะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ นะแต่ประเด็นปัญหาคือถ้าไม่มีคนเช่าอ่ะคุณจะหาเงินไปจ่ายเขาได้หรือเปล่านะสมมติผ่อนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ ผ่อนเดือนละ 20,000 ใช่ไหมผ่อนเดือนละ 10,000 กว่าบาทอ่ะเดือนละ 10,000 กว่าบาท3หลัง 30,000 แล้วเกิดมีคนเช่าแค่1หลังหรือ2หลังไม่เต็ม3หลังเนี้ยคุณจะมีเงินเติมได้ตลอดหรือเปล่าล่ะถ้าคุณมีเงินเติมได้ตลอดก็โอเคแต่ว่าผมแค่บอกกำลังทำธุรกิจแบบเนี้ยคุณต้องคิดถึงความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับผมบอกเลยต้องคิดถึงความเสี่ยงไว้ด้วยอย่าไปคิดอะไรที่มันไม่มีความเสี่ยงเอางี้กันผมมีประสบการณ์ผมบอกเลยนะหรืออย่างเวลาผมทำคลิปในช่องผมอ่ะผมจะพูดถึงเสมอว่าอสังหาริมทรัพย์อ่ะ นะอย่าไปทำเลยนะเมื่อวานก็มีลูกค้าล่าสุดของผมมานะทำโปรเจกต์อสังหาริมทรัพย์ไม่บอกจังหวัดแล้วกันโครงการใหญ่ด้วยเข้าจัดสรรโครงการใหญ่กู้เงินกันเป็นเยอะเลยอะนะครับประมาณเป็นร้อยเกือบ200ยูนิตอะ <laughs> เมื่อวานผมก็เลยถามเขาอะมานั่งคุยกับผมอยู่มา2ชั่วโมงกว่าผมถามว่าเดี๋ยวผมถามเอาแบบถามจริงเลยนะโปรเจกต์เนี้ยถ้า เราเหนื่อยมากอะเราแต่สมมุติเราปิดจบเรียบร้อยอะโปรเจกต์เนี้ยเราทำจบเรียบร้อยแล้วหักลบกลบหนี้แล้วยังมีกำไรอยู่อะแต่โคตรเหนื่อยเลยอะผมถามเขาว่า จะทำต่อป่ะ <laughs> โอ้ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ผมเตือนไปอ่ะผมไม่ได้ว่าผมเป็นคนเก่งเป็นพหูสูตรเป็นศาสดาผมไม่ชอบทำตัวเองเป็นศาสดาแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเจอมานะจากประสบการณ์โดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยอสังหาเนี่ยทำอะไรมันเป็นพอสมพอควรทำอสังหาถ้าไม่มีเงินทุนอย่างน้อยจริงๆควรจะมีประมาณ 20% น่ะ นะหรืออย่างของคุณน่ะถ้าคุณจะปล่อยเช่า3หลังอ่ะเอาแบบ safe ๆเลยนะสมมุติไม่มีคนเช่าบ้านคุณเลยอ่ะ3หลัง6เดือนเดือนละ 11,000 3หลังก็ 33,000 6เดือนคุณต้องมีเงินสำรองไว้ 200,000 อ่ะเอาไว้เป็นหน้าตักเผื่อ ไม่มีคนเช่าเอาตรงนี้มาจ่ายค่าผ่อนแบงค์ได้ถ้าคุณมีแบบนี้คุณอยากทำก็ทำไปเพราะคุณได้ดอกเบี้ยถูก นะแต่ว่าเราต้องบริหารความเสี่ยงไม่งั้นจะกลายเป็น ไอ้จากสิ่งที่คิดว่าจะเป็นกำไรมันไม่ได้เป็นกำไรหรอกแล้วก็สุดท้ายอ่ะ บ้านอ่ะ มันไม่กำไรอย่างที่คุณคิดหรอกเวลาขายอ่ะ <laughs> ไม่ขายง่ายไม่ขายง่ายนะ อย่าไปใช้แค่แบบ ความคิดผมไม่ได้ว่าคุณแดนเจอร์นะอย่าไปใช้แค่ความคิดตื้นเขินแล้วลืมปัจจัยต่างๆปัจจัยลบออก ไม่คิดมันไม่คิดถึงมันเลยอ่ะนึกภาพไหมความคิดมันจะตื้นเขินเกินไปผมใช้คำนี้แล้วกันนะแต่ว่าถ้าหลักการเนี่ย แฟนคุณกู้ได้ดอกเบี้ยนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ 0% 1% เลยของคุณเนี่ย1% เนี่ยก็ถือว่าชนะ นะครับอัตราค่าเช่า แต่ถ้ามีความเสี่ยงก็คือคุณต้องมีเงินสำรองนะครับเผื่อไม่มีคนเช่า นะ คุณเล็กบอกว่าทำงาน อย่าเก็บเป็นเงินเก็บเป็นบิตคอยน์แล้วกำไรจากบิตคอยน์มาซื้อที่ดินเกษตรโอเค <laughs> เอาแล้วแต่นะพี่ ก็ใครเล่นบิตคอยน์ก็ผมก็ไม่ไปอะไรหรอกแต่สำหรับผมผมไม่ค่อยเชื่อมั่นในบิตคอยน์เท่าไหร่หรอก แต่ผมก็ไม่ไปแบบแอนตี้อะไรนะอยากสะสมอะไรก็สะสมไปผมบอกแล้วผมไม่ เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้สิดีวะอันนี้อะไรเงี้ยผมไม่ แล้วแต่พี่เลยครับ <laughs> อีออนยอดหนี้ 60,000 หยุดจ่ายแล้ว1ปีเขาลดให้ 50% แต่จ่ายจบ 30,000 กว่าบาทแต่จะเป็นเงินก้อนเดียวคำถามจะขอลดได้อีกไหมอีกนานไหมมันจะฟ้องตอบอะไรไม่ได้เลยล่ะครับ <laughs> ลดอีกได้ไหมจะอีกนานไหมมันจะฟ้องคำถามผมคือคุณพงษ์พัฒน์มี มีอะไรให้มันเล่นไหมล่ะมีเงินเดือนให้มันยึดไหม ถ้าคุณมีเงินเดือนให้มันยึดมีบ้านมีผ่อนอะไรเงี้ยโอกาสที่จะต่อรองคุณก็ เรียกว่าคุณไม่มีโอกาสที่ไปต่อรองอะไรเขามากมายนักหรอกนะครับมันอยู่ที่ตรงนั้นแต่ถ้าอย่างผมอะตอนผมเป็นหนี้อะ เงินเดือนผมก็ไม่มีบ้านผมก็ไม่มีให้ยึด30,000เหรอลดให้ครึ่งนึงเหรอก็ยังไม่มีตังค์อะน้อง ถ้าลด 30,000 พี่หาได้ก็ขอพี่จ่ายสัก 5-6 งวดได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ก็ ไม่มีอะไรครับจะฟ้องก็ฟ้องไปอะอย่างผมตอนผมเจรจานะแต่บริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ผมฟ้องไปเถอะ <chuckles> พี่ไม่มีอะไรให้น้องยึดหรอก แล้วกูก็รอได้อยู่กูกบดาน10ปีกูก็กบดานได้กูไม่มีอะไรอยู่แล้ว10ปีมันก็ยึดมันก็ไม่เอาก็ไม่เอาไปบอกหัวหน้าแล้วกันผมจะเป็นสไตล์แบบนี้เวลาผมเจรจานะแต่ถ้าเกิดคุณพงษ์พัฒน์มีทั้งเงินเดือนมีทั้งผ่อนบ้านอยู่อะไรเงี้ยถ้าข้อเสนอนี้มาผมก็ถือว่าดีแล้วครับนะครับรับไปอพาร์ตเมนต์น่าซื้อมาบริหารไหม อย่าไปทำเลยพี่ อะถ้าพี่อยากถามผมมาแบบตกผลึกนะเอาแบบว่า เอามาคุยกันนะ ถ้าเป็นไปได้เขียนเพิ่มมานะ อพาร์ตเมนต์ที่จะซื้อถ้าจะซื้ออ่ะผมไม่รู้อ่ะจะซื้อจะกู้หรือเอาเงินสดนะอพาร์ตเมนต์ราคาเท่าไหร่แล้วรู้หรือยังว่ามีกี่ห้องแล้วเขาเก็บค่าเช่าได้ห้องเท่าไหร่ พี่เอาตรงนี้มาให้ผมได้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าควรจะซื้อหรือเปล่าเพราะถ้าถามแค่แบบนี้มันตอบไม่ได้แล้วแต่บริบทนะครับอ่ะอพาร์ตเมนต์ที่จะซื้อเนี่ยจะซื้อเท่าไหร่ แล้วอพาร์ตเมนต์เนี่ยอายุเก่าแค่ไหนแล้ว แล้วทำเลแถวนั้นเป็นยังไง และราคาที่เก็บค่าเช่าได้เท่าไหร่ พี่เขียนมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับเขียนมาแล้วกันจะไม่เขียนไม่กล้าตอบเดี๋ยวคนอื่นฟังแล้วก็อาจจะผิดพลาดไปเลยนะเพราะมันแล้วแต่ที่นะแล้วแต่ บริบทของแต่ละทรัพย์นั้นๆนะคุณระวีว่าเหล่าบรรดาบัตรเครดิตส่ง SMS มาขู่จะฟ้องนู่นฟ้องนี่จะยึดทรัพย์แต่ไม่มีอะไรยึดแล้วก็ยังส่งมาอยู่นั่นแหละเขาจะส่งมาขู่แบบนี้เรื่อยๆเลยหรือเปล่าคะคุณอู๋ก็ส่งขู่แบบนั้นน่ะแล้วไม่บอกว่าเอาจะยึดทรัพย์แล้วรู้ยังว่ากูมีทรัพย์อะไรอ่ะ <chuckles> ไม่ยังสืบทรัพย์เลยสืบทรัพย์พี่ยังเนี่ยพี่ไม่มีทรัพย์อะไรยึดแล้วขู่อะไรโอ้มึงทำการบ้านมาก่อนคุณอนิวัฒน์ว่าเสียงโทรศัพท์ดังเกี้ยวกาวทุกวันได้แต่มองดูหยุดส่งหลายบัตรอ๋อรับไปสิครับรับโทรศัพท์ไปเถอะ ฝึกวิทยายุทธเอาไว้จะได้แข็งแกร่ง วงสุวรรณบอกว่าผมทำธุรกิจเป็นผู้รับเหมาช่วงนี้งานน้อยลงหน่อยเทียบกับปีก่อนๆอ๋อครับผมงานน้อยลงหน่อยเป็นเหมือนกันหมดละครับ เป็นหนี้บัตรกดเงินสดกี่เดือนคะเขาถึงจะฟ้องค่ะเอาเป็นว่าในหลักการนะ6เดือนขึ้นไปอะครับถึงจะฟ้องโดยหลักการนะครับแต่ถ้าจะมีเร็วสุดก็มี4เดือนก็ KTC อ่ะเร็วสุดนอกนั้นก็ประมาณ6เดือนขึ้นไปสมมุติมีคนฟ้องเรียกเงินโดยรู้ว่าเรามีชื่อเจ้าของบ้านร่วมมีผมกับพี่ชายเขาจะฟ้องจนได้เงินจากบ้านเราได้ไหมได้ครับคือถ้าเกิดคุณมีปัญหาหนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณมีชื่อกรรมสิทธิ์ร่วมกับพี่ชายในบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยเขาก็มาอายัดบ้านหลังนี้ได้นะครับคุณ Abandon Dog บอกว่าเจ้าหนี้อายัดขายทอดตลาดแต่เขาไม่ยอมขายสักทีทำไงได้บ้างฟ้องขอถอนได้ไหม ไปขอได้ไงล่ะพี่ ที่ยังไม่ขายสักทีน่าจะเป็นเจ้าพนักงานบังคับคดีทำงานช้าครับ น่าจะเพราะเจ้าพนักงานบังคับคดีทำงานช้าผมไปฟ้องลูกหนี้ผมอะไปยึดบ้านมาหลังนึงอะ ยึดมาตั้งนานแล้วมันยังไม่ประกาศขายทอดเลย <laughs> ยึดมาเป็นจะ พิพากษามาจะปีแล้วมันยังไม่ขายทอดเลยวันนั้นเลยให้ทีมงานไปตามที่กรมบังคับคดีบอกว่าอ๋อคนที่ดูแลเรื่องเขาลาออกไปเอ้าเขาลาออกมึงก็ส่งงานต่อกันสิวะ <laughs> ทิ้งกันเป็น 5-6 เดือนบ้าเปล่าเนี่ย เจ้าพนักงานบังคับคดีเขาเรื่องเยอะมั้งงานเขาคงเยอะนะที่มันช้าเพราะว่าพนักงานบังคับคดีเจ้าพนักงานบังคับคดีอะครับเขาทำช้าคุณมินี่ว่าอีออนใจดีมากหลังปรับโครงสร้างหนี้เช็คบูโรดูไม่ขึ้นวันปรับโครงสร้างหนี้อาจจะผิดก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ใจดีอาจจะทำผิดก็ได้คนตื่นหนี้ <laughs> อะไรนะอันนั้นเขาคนตื่นทำนี่คนตื่นหนี้ สวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับ